เดะตรวจให้อะไรเดลย้เป็นยไล่ะใูเดไหชื่ออะไรเด็กชื่ออะไรคับงตวจเย็นเยดิก็วันนี้แล้วไม่ไดตรวจเย็นี่หนี้ที่หนี้พที่หนี้เพื่อสารจะไนเด็กตัวเย็นม่จะโัวเอไม่ได้อะไรเลยตอนนี้เ็บามากเอนนีตีเดียวจอมวันนาววันห้ ถ้าดูกับเด็กงยไม่เงียบได้ยงไงทำไปทำไมอ่ะทำมาแล้มจำไดมากตรวให้ตัวใตรวให้นเสียงคนลูกพี่นอะไร่จ้าต้องโะนั่นไงเรบอกว่าเดี๋ยวฟังมาเอาบาตรมาอะไรกันนะแกไอ้ว้เอาไาแล้วไไ้บวไรไอ้บัวไรวม่เป็นไรตัวให้ตัวให้ตัวให้ทุกคนแล้วนี่ไงดีไหมก็อะไรเนี่ยคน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 ที่นี่งไม่ได้ตัว

ขจับไปเซ็ตอไรับไปเซ่ตเซมนก็ไปทำไบนี่หมอเอาไปเลไม่ต้องม่องไปมต้องไาลงมาโดนเยที่เอาไปเลยมาเอาไปซุ่มเลยแมมันัสที่ใช้เลยนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอามาเลยเขาเอกไปุ่มมา